คอลัมน์ สัพเพเหระธรรม ตอนความรักกับความเหงา โดยเพนกวิน 2004 มีน้องสองคนมาชักชวนให้ร่วมเขียนเรื่องสำหรับส่งไปลงในธรรมะใกล้ตัว คนแรกให้หัวข้อความรัก คนถัดมาให้หัวข้อเรื่องความเหงา ผมบอกคนหลังว่าสำหรับผมแล้วทั้งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องเดียวกันที่พูดออกมาจากสองมุมนั่นเอง ลองมาดูกันครับว่าสองอย่างนี้เป็นเรื่องเดียวกันไหมและอย่างไร ตลอดจนมีความเกี่ยวโยงกับพระพุทธศาสนาอย่างไร ขอเข้าเรื่องด้วยการยกสิ่งที่สังเกตได้ล่าสุดจากเว็บแห่งหนึ่งที่ผมแวะไปบ่อยๆมาประมาณ4ปี เห็นได้ชัดเจนว่าปีแรกที่เข้าไปคือราวปี 2545 ชื่อกระทู้ช่วงนั้นไม่มีคำประเภทเหงา เหงาจัง อกหัก แฟนทิ้ง เป็นโสด ปะปนอยู่ในชื่อกระทู้ให้เห็นเลย แต่มาในช่วงปี 2549 ที่ผ่านมา เปิดที่ไรเป็นต้องเจอกระทู้ที่มีคำว่าเหงาปรากฏให้เห็นในหน้าแรกของเว็บ บางครั้งมี3กระทู้ในหน้าแรก ซึ่งสิ่งที่ผมมักจะทำทันทีถ้าขณะนั้นพอมีเวลาก็คือเข้าไปออกความคิดเห็นสั้นๆทันทีว่า ให้ไปหาคำตอบที่ เว็บไซต์ดังตฤณ .com ซึ่งเท่าที่ติดตามอ่านดูเจ้าของกระทู้ก็มักจะหายเงียบไปเลยจนไม่ได้ข้อมูลต่อเนื่องว่าเมื่อไปอ่านแล้วเขาเหงามากขึ้นหรือน้อยลงกันแน่ เคยตั้งใจค้นหาคำตอบกันบ้างไหมครับว่าความรักคืออะไรและความเหงาคืออะไร ความรักเกี่ยวข้องกับความเหงาอย่างไร ทำไมจึงเหงา เหงามากขึ้นเมื่อไหร่ เหงาน้อยลงเมื่อไหร่ หายเหงาเมื่อไหร่ มีใครบ้างที่ไม่เหงา มีใครบ้างไม่ต้องการความรัก ที่ตั้งใจเรียนตั้งใจทำงานตั้งใจสร้างฐานะ หาเงินทองหาคนรักไปเรียนหลักสูตรพัฒนาบุคลิกภาพเรียนการแต่งตัวให้ดีให้คนชื่นชมทำผมแต่งหน้าหรือผ่าตัดเสริมหล่อเสริมสวยไม่ว่าส่วนใดในร่างกาย เกี่ยวข้องกับความเหงาหรือไม่อย่างไร จากที่เห็นและมีโอกาสเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งกับตัวเองและคนรอบๆตัวมาหลายร้อยกรณีเป็นเวลาหลายปี สรุปได้ว่า คนที่กำลังเหงา ถ้าได้รับความรักแล้วจะหายเหงา ส่วนคนที่ไม่เหงาก็ไม่ค่อยเห็นว่าความรักจะสำคัญถึงขนาดขาดไม่ได้เหมือนคนที่กำลังเหงาจับจิต อารัมภบทมาพอแก่การระลึกถึงความเหงาของผู้อ่านแล้ว คราวนี้ขอแจกแจงสิ่งที่ผมได้เรียนรู้มาจากทั้งครูบาอาจารย์และจากสิ่งที่ประสบมาว่า ความเหงาคือความอยากรู้ว่าเรามีตัวตนครับ และวิธีดับเหงามีสองวิธี วิธีที่หนึ่งนั้นเป็นการดับแบบชั่วคราว คือหาสิ่งกระทบประสาทสัมผัส ในวงเล็บตาหูจมูกลิ้นกายวงเล็บปิด ที่แสดงว่าเรามีตัวตนโดยเฉพาะการที่มีคนอื่นมาให้ความสำคัญกับเรา ซึ่งก็คือสิ่งที่เรียกกันว่าความรัก คำบอกรักอาการแสดงความรักไม่ว่าด้วยคำพูดหรือการกระทำจากคนรักนั่นเอง ซึ่งวิธีพื้นๆก็เช่นการกินดื่มดูหนังสูบบุหรี่อ่านหนังสือกระหน่ำทำงาน นี่ก็เพื่อให้เรารู้สึกว่าเรามีตัวตน ซึ่งจะช่วยดับความเหงาลงได้ และวิธีที่สองที่นำไปสู่การดับความเหงาอย่างถาวร คือการเฝ้ารู้เฝ้าดูสิ่งใดก็ตามที่แสดงถึงความเป็นตัวเป็นตนเป็นเราเป็นของเรา เพื่อทำความรู้จักกับมันอย่างชัดเจนและถ่องแท้ว่ามันเป็นเราเป็นของเราได้ตลอดไปโดยไม่สูญหายจริงหรือไม่ หรือเป็นเพียงความเข้าใจผิด ยึดถือผิดของเราเองโดยไม่ยอมเปิดใจรับความเป็นจริง และสุดท้าย เฝ้าดูไปจนกว่าจะรู้ว่าความเป็นตัวเป็นตนความยึดว่าเป็นของเรานั้นโดยแท้จริงแล้วนั้นนำมาซึ่งสุขหรือทุกข์กันแน่ คนที่เหงาแม้อยู่ท่ามกลางฝูงชนเช่นในคอนเสิร์ตแต่ไม่มีใครสนใจหรือใส่ใจเขาก็เหงาได้ ในทางตรงกันข้าม การอยู่กับคนที่มั่นใจ เชื่อใจจากความเห็นชัดแล้วว่า รักเขาอย่างไม่มีวันเปลี่ยนแปลง เพียงสองคนกลางป่าลึกแม้คนรักนั้นจะออกไปหาอาหารวันสองวันก็ไม่รู้สึกเหงา เพราะรู้สึกถึงความรักนั้นอยู่เรียกว่าใจมีเครื่องอยู่อันเป็นความรักความเมตตาจากคนรักของเขานั่นเอง คนที่เหงาเมื่อได้รับความรักความใส่ใจจะมีความสุขความสดชื่นขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด ในขณะที่คนที่ไม่เหงาหรือคนที่ได้รับความรักมากอยู่แล้วแม้จะได้ความรักเพิ่มขึ้นก็ไม่รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ และอาจจะรำคาญเสียด้วยซ้ำที่ไปยุ่งกับเขามากเกินไป กรณีนี้แสดงให้เห็นถึงใจของคนเหงาอันเป็นใจซึ่งไม่มีที่อยู่ จึงแสวงหาที่อยู่ที่พักใจ กับอีกใจหนึ่งซึ่งมีที่อยู่อยู่แล้วจึงไม่ได้แสวงหาแม้จะมีที่อยู่ใหม่มาเสนอให้ก็ไม่ได้ดีใจเพราะไม่ได้แสวงหาไม่เหมือนกับใจที่ยังเหงายังแสวงหาที่อยู่ที่พัก ที่เมื่อได้รู้ว่าจะได้ที่อยู่ที่พักใจก็ย่อมจะสงบลงไปได้เพราะใจหยุดแสวงหาและความสงบลงนั่นเองที่เป็นเหตุของความสุขใจที่สงบลงจากความหวังว่าจะได้ที่อยู่ที่พักซึ่งหมายถึงการมีคนมาจีบอันนำให้เกิดความหวังว่าจะได้ที่พัก หรือนำไปสู่ความเห็นว่าตนเองมีความสำคัญ คือมีตัวตนขึ้นมาจึงสงบลงเพราะการหยุดแสวงหาชั่วคราวนั้นเป็นลักษณะของการสงบลงจากความหวัง ยังไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นจริง และแม้จะได้ตกลงเป็นแฟนกันจริงๆไปแล้ว ก็เป็นการสมมุติว่าเป็นแฟนกัน ตั้งอยู่บนสัจจะและความซื่อตรงของคู่สัญญาที่ทำความตกลงกันนั้น ซึ่งทั้งหมดนั่นก็ยังตั้งอยู่บนความไม่แน่นอน เพราะคนที่ทำความตกลงนั้นยังสามารถเปลี่ยนใจได้ หรืออาจจะล้มหายตายจากกันไปเมื่อไหร่ก็ได้ เพราะไม่มีใครสามารถระบุหรือกำหนดวันตายของตนเองและคนรอบตัวได้ ซึ่งทุกคนก็รู้แน่ว่าตนเองและทุกคนรอบๆตัวจะต้องตายไม่วันใดก็วันหนึ่ง กลับมาเรื่องความรักกันบ้างอันที่จริงในพุทธศาสนาไม่ได้นิยามเรื่องความรัก แต่ที่ใกล้เคียงที่สุดกับความรักก็คือ พรหมวิหารธรรมอันประกอบด้วยเมตตากรุณามุทิตาและอุเบกขา ซึ่งในความเมตตานั้นก็จำเป็นจะต้องมีอุเบกขาจึงจะเป็นเมตตาที่แท้จริง ถ้าไม่มีอุเบกขาก็ไม่ใช่เมตตาเพราะพร้อมจะพลิกไปกลายเป็นเหตุแห่งทุกข์ของผู้นั้นได้เสมอ เมื่ออ้างอิงถึงเมตตาก็ควรลงรายละเอียดสักเล็กน้อยว่าเมตตานั้นหมายถึงเจตนาอันจะให้ผู้อื่นเป็นสุขคือเป็นบวก ซึ่งต่างจากกรุณาอันหมายถึงความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นจากทุกข์คือจากติดลบเป็นศูนย์ ส่วนมุทิตานั้นหมายถึงความพลอยยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีซึ่งผู้ที่มีมุทิตาย่อมมีความสุขแม้เพียงได้เห็นหรือได้รับทราบว่ามีผู้ใดเป็นสุข เขียนมาถึงตรงนี้เกิดระลึกถึงใจความส่วนหนึ่งของข้อความในนิยายจีนกำลังภายในที่เคยผ่านตามาคือ ฤทธิ์มีดสั้น ผู้แต่งคือโกเล้งส่วนผู้แปลคือนอนพรัตน์ ว่าคนที่อยากตายนั้นจะไม่อยากตายอีกต่อไปเมื่อรู้ว่าตนเองเป็นประโยชน์กับคนอื่นและคนจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นได้ ก็ด้วยการทุ่มเทช่วยเหลือผู้อื่นอย่างเต็มกำลังความสามารถ ซึ่งคนเช่นนั้นจะไม่รู้สึกอยากตายเลย ซึ่งพอแปลได้ว่า คนที่ฆ่าตัวตายหรืออยากตายนั้น ต้องไม่ใช่คนที่ทุ่มเททำประโยชน์กับส่วนรวมด้วยเจตนาเพื่อให้ แต่เป็นผู้ที่มีนิสัยเรียกร้อง พูดสั้นๆคือเสพมากกว่าสร้างนั่นเอง ย่อหน้าข้างบนเชื่อมโยงกันกับคำพูดที่พูดต่อๆกันมาให้ได้ยินเสมอๆ ไม่ว่าจะชาติใดภาษาใดที่ว่า ต้องรักตนเองเป็นเสียก่อน จึงจะสามารถรักผู้อื่นเป็น สิ่งที่ขอเสริมในประเด็นนี้ก็คือ คนจะรักตนเองเป็นนั้น จะต้องเป็นผู้ที่ทำตัวให้เป็นประโยชน์กับคนอื่น คือรู้จักการให้ด้วยพรหมวิหารธรรม คือให้หรือทำสิ่งต่างๆให้ด้วยเจตนาจะให้ผู้อื่นเป็นสุข พ้นทุกข์ รวมทั้งเป็นผู้ที่พลอยยินดีเมื่อเห็นผู้อื่นได้ดีเท่านั้น ซึ่งผู้ที่มีพรหมวิหารธรรมเท่านั้น จึงจะสามารถรักผู้อื่นเป็น คือรักโดยไม่ก่อทุกข์กับตนเอง และไม่ก่อทุกข์กับผู้อื่นด้วย ที่กล่าวมาก่อนหน้า เป็นเรื่องของความรักที่เชื่อมโยงกับเรื่องทางธรรม อธิบายด้วยธรรม ถัดจากนั้น สิ่งที่ควรแก่การกล่าวถึงก็ควรจะเป็นความรัก และการอยู่ร่วมกันเป็นคู่ ซึ่งสิ่งที่จะนำเสนอในที่นี้ก็คือความรัก และการอยู่ร่วมกันอย่างยั่งยืน ซึ่งดูจะเป็นความปรารถนาของคนในโลกแทบทุกคน ซึ่งปัจจัยสำคัญของการอยู่ร่วมกันของคนสองคนอย่างยั่งยืนนั้น ก็คือความสมดุลในความสัมพันธ์ ซึ่งความสมดุลนี้ หมายถึงการที่ทั้งสองฝ่ายทำสิ่งต่างๆเท่าๆกัน โดยไม่ปล่อยให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งแบกอยู่เพียงฝ่ายเดียว ซึ่งปัญหาหลักระหว่างคนสองคนที่จะมาอยู่ร่วมกันนั้น ไม่ได้อยู่ที่ความสุขที่เกิดจากการอยู่ร่วม หากแต่เกิดจากความขัดแย้ง ซึ่งเมื่อความขัดแย้งเกิด สิ่งที่จะต้องเกิดตามมาเพื่อสะสางความขัดแย้ง ก็คือการปรับตัวเข้าหากัน ซึ่งการปรับตัวเข้าหากันนี่เองที่เป็นสิ่งที่ทั้งสองฝ่ายต้องช่วยกันรักษาให้เกิดความสมดุล กล่าวให้ชัดเจนก็คือทั้งสองฝ่ายจะต้องปรับตัวคนละครึ่ง และต้องไม่ปล่อยปละละเลยต่อการรักษาให้การปรับตัวของทั้งสองฝ่าย อยู่ในสภาพชั้นครึ่งเธอครึ่งอย่างสม่ำเสมอ ไม่ใช่ปล่อยหรือเรียกร้องให้อีกฝ่ายปรับโดยที่ตนเองไม่ยอมปรับเลย การปรับอยู่เพียงฝ่ายเดียว รวมไปถึงการยอมปรับอยู่เพียงฝ่ายเดียวนั้น เป็นความไม่สมดุล และความไม่สมดุลที่เกิด จะนำไปสู่ความแตกแยกในที่สุด อันเป็นความแตกแยกจากความไม่เสมอภาค เพราะฝ่ายที่ยอมปรับตัวนั้น คือฝ่ายที่เปลี่ยนแปลงตนเอง ซึ่งเมื่อเปลี่ยนแปลงไปมากเข้า จากเดิมที่เหมาะสมกันอยู่ ก็จะค่อยๆกลายเป็น ไม่เหมาะสมกันทีละเล็กละน้อย จนในที่สุด เมื่อความเหมาะสมกันหมดลง ความรู้สึกรักใคร่ใยดีก็จะหมดลงไปด้วย เพราะความรักใคร่ใยดีระหว่างกันนั้น เกิดจากความสมกันหรือเสมอกันของสี่ปัจจัย คือ ศีลเสมอกัน ศรัทธาเสมอกัน ปัญญาเสมอกัน และจาคะเสมอกัน โดยผู้ที่ยอมเปลี่ยนแปลงตนเองเพียงฝ่ายเดียวนั้น คือผู้ที่จะได้พัฒนาจาคะและปัญญาของตนให้มากขึ้นทุกครั้งไปนั่นเอง ในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ได้พัฒนาหรือได้พัฒนาน้อยมาก เพราะไม่ยอมวางและไม่ยอมพิจารณาเหตุของความขัดแย้งนั่นเอง ถัดจากนั้นขอแจกแจงความหมายของศีลศรัทธาปัญญาและจาคะว่า ศีลหมายถึงเจตนาจะละเว้นการละเมิดผู้อื่น ศรัทธาหมายถึงความเชื่อโดยปราศจากการพิสูจน์ ปัญญาหมายถึงระดับความรู้ชัด รู้แจ้ง ในสิ่งต่างๆทั้งภายในและภายนอก และสุดท้ายจาคะ คือความเสมอในการสละออก ปล่อยวาง ยอม ละทิ้ง และทั้งสี่ปัจจัยนี้เป็นธรรมที่ผู้ที่จะอยู่ร่วมกันต้องมีเสมอกัน ซึ่งเมื่อมีเสมอกัน จึงเป็นเหตุให้เกิดความรู้สึกรักใคร่ใยดีจากใจจริงต่อกันนั่นเอง สรุปโดยย่อก็คือ ความเหงาเป็นต้นเหตุของการแสวงหา และการแสวงหาหรืออาการทยานอยากในวงเล็บตัณหา ก็คือเหตุของความทนอยู่ได้ยากหรือทุกข์ทั้งปวง และความเหงาสามารถดับด้วยการเฝ้ารู้เฝ้าดูอยู่ที่ความเป็นตัวเรา หรือที่เรียกว่ารู้ตัว หรือสัมปชัญญะ ไปจนกว่าจะเห็นความจริงว่าโดยแท้แล้ว ความเป็นเรานั้นคือกายนี้หรือไม่ คือเวทนานี้หรือไม่ คือจิตนี้หรือไม่ หรือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เป็นเราคือเราหรือไม่ ซึ่งความเห็นที่ได้จากการเฝ้ารู้เฝ้าดูอยู่ที่ความเป็นเรานี่เอง ที่เราทำให้จิตเริ่มรู้จักการปล่อยวาง และรู้จักอุเบกขา ซึ่งไม่ใช่การวางเฉยไม่ลงมือทำ แต่เป็นการกระทำด้วยจิตที่เป็นกลาง ทำด้วยเมตตา ด้วยกรุณา โดยที่ผู้กระทำไม่ทุกข์ ไม่ว่าผลจะออกมาตรงกันข้ามกับที่หวัง เมื่อเป็นเมตตาและกรุณาที่มีอุเบกขาแล้ว มุทิตาจะเกิดตามมาเอง และเมื่อมีมุทิตาแล้วก็เสมือนหนึ่งมีแหล่งกำเนิดอานิสงส์ภายในโดยไม่ต้องลงมือกระทำนั่นเอง เพียงพลอยยินดีกับผู้ได้ดีหรือทำดีใจก็สงบร่มเย็น และเป็นกุศลโดยไม่ต้องออกแรงเลยซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วความทุกข์ร้อนจะเกิดได้อย่างไร เมื่อใจมีอุเบกขาเป็นภูมิคุ้มกันทุกข์จากความผิดหวัง มีสัมปชัญญะเป็นสายตาเฝ้าระวังเส้นทาง มีปัญญาเป็นแสงสว่างไม่ให้เดินหลงออกนอกทาง เจริญในธรรมครับ เพนกวิน 2004
ตอนที่เธอไม่เหงา เธอไม่เคยจะมาหาแต่พอเธออ่อนล้ากลับมีฉัน ก็ยืนอยู่ตรงนี้และใจอ่อนเหมือนทุกครั้ง พร้อมจะเจ็บและพร้อมจะทำเพื่อเธอ วันนี้เธอไม่เหงา ฉันก็เลยไม่มีความหมายคิดถึง ห่วงใยไม่มีแม้เงา ฉันก็ยืนอยู่ตรงนี้และยังคงรอให้เธอเหงา เพื่อเราเพื่อรักจะคืนเหมือนเคย เพื่อเธอ จะรักฉันคนเดียว